สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ เอ่อพวกหนูพรุ่งนี้จะไปสี่แสนคนนะคะ จะพาพวกปัญญาอ่อนไปอะค่ะ
อ๋ออีดอกทองตัดตัดสาย นี่อีดอกทองนี่ก็แม่มันเป็นกะหรี่อีนี่ก็เป็นกะหรี่ เป็นกะหรี่แล้วก็ แล้วก็ขายตัวจนรูพุนไปหมด พ่อมันก็เป็นแมงดาเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายและอีนี่เนี่ยแก่แล้ว เป็นกะหรี่แล้วเป็นเอดด้วยไม่มีใคร ซื้อไงขายตัวก็ไม่มีใครเอาก็เลยว่างเลยโทรเข้ามา ไป ดูช่องอื่นอีดอก นะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอออาจารย์คะอาจารย์ทำไมพูดจาเหมือนพวกแม่ค้าเลยอะ
อีดอกทองตัดสายไปเลยอีดอกทอง กูเนี่ยด่ามึงอีดอกทองออกทีวีเลยแล้วมีอะไรไหม มึงไม่ต้องโทรเข้ามาเลยอีดอกทองหน้าล้านอะโทรเข้ามาทำไมเงินก็ไม่บริจาคของก็ไม่ซื้อไม่ต้องโทรเข้ามาไปดูช่องอื่นอีดอกทอง